ที่ประชุมมหาเถรสมาคมหรือว่ามสเนี่ยได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติงานจัดงานบุญปลอดเหล้าปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าตามที่สำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครเสนอมานะครับว่าวัดเนี่ยจะต้องปลอดบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย จึงได้เสนอสี่ข้อนะครับต่อมหาเถรสมาคมข้อแรกวัดต้องจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่แล้วก็ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีเครื่องหมายบอกชัดเจนนะครับแต่บางวัดก็มีเครื่องหมายชัดเจนก็ยังมีการสูบอยู่ก็มีเหมือนกัน
อืม บางทีเล่นกันหน้าป้ายเลย มีนะฮะ
<laughs> นะต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
สองคือวัดเนี่ยต้องเป็นที่ในการสร้างความเข้าใจแล้วก็ความร่วมมือกับประชาชนนะครับที่มาติดต่อใช้พื้นที่วัดประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับไม่มีการขายบุหรี่และขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ต้องไม่ให้มีการสูบบุหรี่ด้วย สามพระสงฆ์ควรเป็นต้นแบบในการไม่สูบบุหรี่นะครับแล้วก็ เป็นแบบอย่างที่ดีในการรณรงค์เผยแพร่ในโอกาสต่างๆสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัยของบุหรี่แล้วก็เหล้า สี่คือถ้าหากว่าวัดต้องการสื่อประชาสัมพันธ์
อืม
นะครับบางวัดไม่มีสื่อประชาสัมพันธ์ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ติดต่อไปได้เลยนะครับที่ทางมหาเถรสมาคมนะครับขอสนับสนุนสื่อวัดปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าที่มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับก็มีการแจ้งไปที่เจ้าคณะจังหวัดทั่วประเทศเพื่อประสานทุกวัดดำเนินการแล้วครับ
ครับ ก็อาจจะมีป้ายหรือมีอะไรที่แสดงการเป็นสื่อ
อืม ครับ
ชี้แจงให้ในวัดเข้าใจถึงหลักปฏิบัติในการปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ได้
อืม ครับ
นะครับ ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ